ฟ้าอากาศกันนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียน ให้น้องๆพิจารณาภาพเหล่านี้ แล้ววิเคราะห์ดูสิคะว่าอากาศมีผลต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตอย่างไรบ้าง สิ่งมีชีวิตจะดำรงชีวิตอยู่บนโลกได้ เพราะมีอากาศนะคะน้องๆ อย่างแรกเลยคือ มนุษย์และสัตว์ต้องการอากาศในการหายใจ ส่วนพืชก็ต้องการแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เพื่อช่วยในการสร้างอาหาร โดยทั่วไป สภาพอากาศจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอนะคะน้องๆ ดังนั้น มนุษย์จึงต้องสนใจและศึกษาการเปลี่ยนแปลงของลมฟ้าอากาศล่วงหน้า เพื่อการประกอบอาชีพหรือดำเนินชีวิตได้อย่างเหมาะสมค่ะ ยกตัวอย่างเช่น การรับฟังสภาพอากาศก่อนเดินทางของนักบิน นักเดินเรือ และชาวประมง ส่วนชาวสวน ชาวไร่ ชาวนา ก็ต้องรับฟังสภาพอากาศก่อนเริ่มทำการเกษตร หรือแม้แต่คุณแม่ของน้องๆ ก็ติดตามสภาพอากาศก่อนที่จะซักเสื้อผ้าและเครื่องนุ่งห่มด้วยนะคะ น้องๆคงเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ ว่าเรื่องราวเกี่ยวกับลมฟ้าอากาศนั้น เป็นสิ่งที่ใกล้ตัวเรามากๆเลย ดังนั้นเราจึงควรศึกษาข้อมูลของเรื่องราวเหล่านี้ ไว้เพื่อการใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันนะคะ และหัวข้อแรกที่เราจะทำการศึกษากัน ก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับเมฆ หมอก และฝนค่ะ ซึ่งในคาบนี้ เจมก็รับอาสาพาพวกเราไปพบกับพี่นักอุตุนิยมวิทยานะคะน้องๆ รับรองเลยว่า พี่นักอุตุนิยมวิทยาจะต้องมีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับเมฆ หมอก และฝนมาฝากเราเพียบเลยล่ะค่ะ อย่ามัวรอช้าอยู่เลยนะคะ เรารีบไปพบกับพวกเขากันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับพี่ อ้าวเจมมาแล้วเหรอ กว่าจะมาได้นะเรา นัดพี่ไว้สิบโมง นี่ปาเข้าไปเกือบเที่ยงแล้วเพิ่งจะมา โอ้ ผมขอโทษครับพี่ ก็วันนี้ฝนมันตกแรงมากเลยนี่ครับ ผมเลยต้องแวะหลบฝนกลางทาง เอาละเอาละพี่เข้าใจ ว่าแต่ผมสงสัยจังเลยครับพี่ ว่าเจ้าฝนเนี่ยมันตกลงมาจากฟ้าได้ยังไงกัน งั้นเดี๋ยวพี่จะอธิบายให้เจมส์ฟังเองว่าฝนเกิดขึ้นได้อย่างไร อืม แต่พี่ว่าก่อนจะไปถึงเรื่องฝนเนี่ย เรามาเริ่มกันจากการเกิดเมฆดีกว่านะ เจมส์รู้หรือเปล่าว่าเมฆเกิดขึ้นมาได้ยังไง ไม่รู้สิครับ เมฆก็เกิดจากการควบแน่นของไอน้ำในอากาศนะเจมส์ โดยเมื่อไอน้ำได้รับความร้อนก็จะลอยตัวสูงขึ้น และเมื่อไอน้ำกระทบกับความเย็นของอากาศที่อยู่เบื้องบนก็จะควบแน่นเป็นละอองน้ำเล็กๆ รวมกันอยู่เป็นกลุ่มบนท้องฟ้าน่ะ
เราเรียกอุณหภูมิณจุดที่ไอน้ำเกิดการควบแน่นกลายเป็นละอองน้ำว่าจุดน้ำค้างนะคะน้องๆ
แล้วเจมส์พอจะเดาได้หรือเปล่าว่าการรวมตัวกันมากๆของละอองน้ำในเมฆนั้นเนี่ยก่อให้เกิดปรากฏการณ์อะไรได้ อืม ขอผมคิดหน่อยนะครับ ผมว่าทำให้เกิดฝนตกครับ ใช่แล้วล่ะเจมส์เพราะว่าฝนนั้นเนี่ยเกิดมาจากการที่ละอองน้ำที่รวมตัวกันเป็นก้อนเมฆเกิดการควบแน่นจนกลายเป็นหยดน้ำน่ะ และเมื่อหยดน้ำนี้มีน้ำหนักเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆจนไม่สามารถลอยอยู่บนก้อนเมฆได้อีกต่อไปก็จะตกลงสู่พื้นดินกลายเป็นฝนไงล่ะ ตอนนี้ผมก็รู้แล้วว่าเมฆกับฝนเกิดขึ้นมาได้ยังไง เอ๊ะแล้วหมอกล่ะครับพี่ การเกิดหมอกเนี่ยเหมือนกับการเกิดเมฆแล้วก็ฝนหรือเปล่าครับ การเกิดหมอกจะคล้ายกับการเกิดเมฆนะเจมส์เพราะว่าหมอกนั้นเนี่ยเกิดจากการควบแน่นของไอน้ำจนกลายเป็นละอองน้ำเหมือนกัน หมอกจะต่างกับเมฆก็ตรงที่หมอกจะเป็นละอองน้ำที่กระจายอยู่ในระดับใกล้พื้นผิวโลกน่ะ ฟังคำอธิบายของพี่มาก็เยอะแล้ว เจมส์อยากจะเห็นการเกิดเมฆหมอกแล้วก็ฝนด้วยตาตัวเองดูบ้างไหมล่ะ อยากเห็นแน่นอนอยู่แล้วครับพี่ เรามาดูอุปกรณ์การทดลองกันก่อนนะเจมส์อุปกรณ์ในการทดลองนี้มีแค่สี่อย่างเท่านั้นเองก็คือ บีเกอร์ใส่น้ำ น้ำแข็ง จาน แล้วก็ตะเกียงแอลกอฮอล์ อุปกรณ์แค่สี่ชิ้นนี้เองเหรอครับที่เราจะนำมาสร้างทั้งเมฆหมอกแล้วก็ฝน พูดแบบนี้แสดงว่าเจมไม่เชื่อใช่ไหมล่ะว่าอุปกรณ์พวกนี้จะสร้างเมฆหมอกและฝนได้จริงๆ ก็ผมเป็นนักวิทยาศาสตร์นี่ครับพี่ใจเชื่ออะไรง่ายๆโดยที่ยังไม่พิสูจน์ได้ยังไง <laughs> จริงด้วยสินะถ้าอย่างนั้นพี่ว่าเราไปเริ่มลงมือทำการทดลองเลยดีกว่า ขั้นตอนแรกเราก็ต้องนำบีเกอร์ที่มีน้ำไปตั้งไฟก่อน ต้องรอจนกว่าน้ำจะเดือดเลยหรือเปล่าครับ ไม่ต้องหรอกเจมส์แค่พอให้มีไอน้ำเกิดขึ้นก็ใช้ได้แล้วล่ะ ผมว่าผมเห็นไอน้ำแล้วล่ะครับพี่ แล้วทีนี้ต้องทำอะไรต่อหรอครับ พอเกิดไอน้ำแล้วเราก็จะนำจานที่มีน้ำแข็งวางอยู่ด้านบนมาปิดบนบีเกอร์เอาละ คราวนี้เจมส์ลองบอกพี่ซิว่าเจมส์สังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง ตอนแรกพอเรานำบีเกอร์ไปตั้งไฟก็จะเกิดไอน้ำขึ้นจากนั้นพอเรานำจานที่มีน้ำแข็งมาวางบนบีเกอร์ก็จะทำให้เกิดหยดน้ำขึ้นใช่ไหมครับ เก่งมากเลยเจมส์เมื่อเราให้ความร้อนกับน้ำ น้ำก็จะระเหยกลายเป็นไอน้ำ และเมื่อเรานำจานที่มีน้ำแข็งมาปิดบนบีเกอร์ แล้วไอน้ำลอยขึ้นไปกระทบกับความเย็นจากน้ำแข็ง ก็จะทำให้เกิดการควบแน่น จนกลายเป็นหยดน้ำนั่นเอง อย่างนี้ก็เปรียบเทียบได้กับการเกิดเมฆ หมอก และฝนในธรรมชาติเลยใช่ไหมครับ ใช่แล้วล่ะเจมส์ ขอบคุณมากเลยนะครับพี่ ตอนนี้ผมก็เข้าใจแล้วล่ะครับว่า เมฆ หมอก และฝน นั้นเกิดขึ้นมาได้ยังไง ด้วยความยินดีเลยเจมส์ถ้าคราวหน้ายังสงสัยอะไรอีกก็มาถามพี่ได้เลยนะ
เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ ไปพบกับพี่นักอุตุนิยมวิทยาในวันนี้ ได้สาระดีๆเกี่ยวกับการเกิดเมฆ หมอก และฝนกลับมาเยอะแยะเลยใช่ไหมคะ แถมในช่วงท้ายยังได้ทำการทดลองสนุกๆอีกต่างหาก ได้เวลาของการสรุปความรู้ของคาบเรียนนี้แล้วล่ะค่ะ เราไปสรุปพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าวันนี้เราได้ความรู้อะไรบ้าง เมื่อน้ำได้รับความร้อน จะระเหยกลายเป็นไอน้ำอยู่ในอากาศ เมื่อไอน้ำลอยสูงขึ้นไปจนกระทบกับอากาศที่เย็นกว่า ก็จะควบแน่นเป็นละอองน้ำเล็กๆลอยอยู่ในอากาศ ละอองน้ำนี้ หากลอยอยู่เหนือพื้นดิน จะเรียกว่าหมอก แต่หากอยู่ในที่สูง จะเรียกว่าเมฆ และหากเมฆอยู่ในสภาวะที่เหมาะสม ก็จะตกลงมาเป็นฝนค่ะ